Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ ในที่สุดนะฮะก็ถึงเวลาของฮีโร่ตัวนี้นะ Razor นั่นเองนะมีคอมเมนต์ขอเกือบทุกคลิปเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ฮิตจริงๆนะมันค่อนข้างนอก meta ด้วยซ้ำนะก็เลยหา replay ที่ตามมาตรฐานของ Lakoi เนี่ยยากมากๆนะเกมนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เกมที่ยาวขนาดนั้นด้วยนะไม่ได้ตามมาตรฐานขนาดนั้นแต่อย่างน้อยก็เป็นเกมที่ดีพอ ที่จะทำให้เราได้เห็นการเล่นของ Razor ก่อนที่จะเป็นมีการอัพ patch ใหม่นะเกมนี้เนี่ยเป็น OG midone นะเล่น Razor ไว้ในเลนกลางนะก็ผมคิดว่าเป็นเลนที่เหมาะที่สุดของ Razor ในช่วงนี้นะ แล้วก็เป็นฮีโร่เลนกลางที่ไม่ได้เล่นยากมาก แล้วก็ไม่ต้องใช้ skill play หวือหวาจนเกินไป แล้วก็เหมือนกับมันส่ง Impact ส่งผลกระทบกับทีมเนี่ยได้ไม่ยากนะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า midone ครับเล่น Razor ไว้ยังไงครับ ไปดูกัน ช่วงขายของตอน creep เดินนะครับ ก็ขอขายช่องใหม่ของ Lakoi นะช่อง Lakoi Play นั่นเองนะตอนนี้เนี่ยเราก็มีคลิปเกมอื่นๆ ลงไปในช่องนั้นพอสมควรแล้วนะครับลงอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเน้นไปที่ Genshin Impact แล้วก็จะมี League of Legends แบบนานๆ ครั้งด้วยนะครับก็อยากเห็น Lakoi เล่นเกมอะไรเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ไปฝากติดตามช่องนั้นได้นะฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะฮะ มาถึงเนี่ยเดินมาเจอ Dragon Knight ครับ กด skill สองดูด damage ไล่ Dragon Knight จากเลนเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคยืนเลนแบบเฉพาะตัวของฮีโร่ตัวนี้เลยนะ skill Static Link อันนี้นะทำให้ Razor เนี่ยยืนเลนเก่งมากครับ เพราะมันดูด damage การโจมตีธรรมดาฝั่งตรงข้ามมาฮีโร่ที่ไม่มี damage เนี่ย last creep ไม่ได้นะ แล้ว Razor เนี่ย damage แรงขึ้นเท่ากับว่า last creep ได้ดีขึ้นนะเนี่ยครับ wave แรกเนี่ย Razor แบบกินขาดเลยครับ Dragon Knight โดนไล่ออกจากเลนไปเลย แต่พอ damage ดูดมาเนี่ยมันหมดเวลาเนี่ย Dragon Knight ก็เริ่มได้ last คืนมาบ้างแล้วก็ Dragon Knight เองเนี่ยก็ใช้ skill พ่นไฟในการช่วย last creep ได้ครับเจ้านี้ midone ครับอัพ skill หนึ่ง Plasma Field มากดไปเลยเพื่อให้ได้ damage last creep ตีไกล แล้วก็ได้ damage ต่อ Dragon Knight นิดหน่อยด้วยนะครับ Razor เนี่ยเป็นตัวยืนเลนที่เก่งมากๆนะส่วนใหญ่จุดประสงค์หนึ่งเวลาทีม draft Razor มาเล่นเนี่ยก็คือชนะเลนไม่ว่าจะเป็นเลนไหนที่ Razor ไปก็ตามนะบางทีส่งไปกลางส่งไป offlane อะไรเงี้ยก็คือชนะเลนนั้นๆนะด้วย Static Link นี่แหละ ดูด damage ฝั่งตรงข้ามมานะครับแต่เลเวลแรกๆเนี่ย Static Link เนี่ยมันก็ cooldown นานอยู่ครับเลเวลหนึ่งเนี่ย cooldown ตั้ง สี่สิบ วินะครับทำให้มันมีช่วงเวลา downtime เยอะพอสมควรเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ Dragon Knight เนี่ยมันก็ถึกด้วยตัวมันเอง แล้ว Razor เนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ที่ตอดเก่งขนาดนั้น ตอนที่มันไม่ได้ดูด damage ใครมาทำให้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่า Dragon Knight เนี่ยได้ last creep เยอะเลยครับก่อนที่ midone จะใช้ดูด damage อีกรอบ แต่รอบนี้เนี่ยดูดได้แป๊บเดียว Dragon Knight เดินพ้นระยะออกไปก็เลยหายเลยครับเป็นวิธีแก้ทาง Razor ก็คือ เหมือนกับถ้าเดาว่ามันจะดูดเมื่อไหร่ให้รีบวิ่งออกให้ไวที่สุดนะฮีโร่ที่มี blink อย่าง Queen of Pain เนี่ยก็เป็นตัวที่สู้ Razor ได้ดีมากๆนะคือดูด damage ปุ๊บ blink ออกเลยมันดูดไม่ได้นะช็อตนี้เนี่ยพอ Razor ดูด damage มานิดเดียวเนี่ย Dragon Knight มายืนฟาดกับ Razor ได้เห็นปะแล้วด้วยความที่ Dragon Knight เนี่ยมันมี skill regen คือไอ้ skill สาม Dragon Blood มันอะแต่ Razor เนี่ยไม่ได้มีอะไร regen เลือดนะครับทำให้กลายเป็นตอนนี้เนี่ยสังเกตว่า Razor เนี่ยจะเสียเปรียบนิดนึงคือ midone เริ่มเข้า creep ไม่ได้เพราะตัวเองเลือดครึ่งหลอดแต่ว่า Dragon Knight เลือดมันเยอะนะครับเนี่ยจะเดินไปตอดก็ตอดไม่เข้านะครับ Dragon Knight มี skill บวกเกราะนะ ดูด damage อีกรอบหนึ่งครับ Static Link ครับ up มาสองแต้มนะครับรอบนี้ดูด damage เยอะอยู่นะเนี่ยดูดมาเจ็ดสิบกว่าตบมิดเออตบไปทีนึง นี่ deny creep นะครับแต่เลือดตัวเองน้อยมากครับกด Faerie Fire เด้งเลือดขึ้นมา <laughs> เกือบไป Dragon Knight นี่ armor มันเยอะนะครับตีไม่ค่อยเข้าแต่อย่างน้อยเนี่ย damage ที่ได้มาเนี่ยก็เอามา last creep deny creep ได้นะครับ Dragon Knight เดินเข้ามาแบบซ่ามากครับโดนอัดไปสามทีเลือดลดไปเยอะเลยนะ damage บวกเจ็ดสิบอัดใส่สามทีนะครับแต่พอ damage หมดเวลาปุ๊บโอ้เกือบตายเองโดน Dragon Knight deny creep ไป ซื้อ bottle มา regen เลือดครับโอ้โหยังจะเดินมา last creep อีก โอ้โหเล่นกันเลือดน้อยๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับจังหวะนี้ midone ครับยังเดินวนไปวนมาอยู่พยายามจะแบบ last creep deny creep โดนพ่นไฟใส่แบบเจ็บๆ skill พ่นไฟ Dragon Knight เนี่ยมันลด damage แล้วด้วยนะเห็นปะ Razor เนี่ย damage พื้นฐานน้อยมากนะเพราะว่ามันมีดูด damage ไงถ้าเกิดตีแรงก็จะโกงไปหน่อย เพราะฉะนั้นตอนที่มันไม่มี damage เนี่ยก็ก็มันก็จะเบาๆอะนะเนี่ย last creep ก็ลำบากนะตอนนี้ score creep เนี่ยตาม Dragon Knight ไปพอสมควรซะแล้วนะ <laughs> โดน Dragon Knight พ่นไฟใส่ตรงนี้ Razor เปิด skill หนึ่งแต่ว่า Dragon Knight กด Fortify creep ไม่ให้ midone ได้ last นะโอ้โห skill หนึ่งเมื่อกี้กดไปฟรีเลยนะร้ายกาจสุดๆนะเทคนิคนี้นะ อันนี้เป็นเทคนิคที่พวกฮีโร่เลนกลางใช้กันตอนต้นเกมนะคือเวลาฝั่งตรงข้ามกด skill ที่เขาต้องการจะได้ creep หลายๆตัวพร้อมกันอ่ะกด Fortify แม่มเลยนะแบบไอ้ Fortify เนี่ยจริงๆมันเอาไว้กันป้อมถูกป่ะแต่มันกดให้ creep ได้ไง creep มันจะเป็นอมตะเหมือนกันไงคือเทคนิคกด Fortify ให้ creep เนี่ยเขาจะใช้กันเวลาแบบไดป้อมอะไรอย่างงี้ด้วยนะกดให้ creep เข้าไปแทงป้อมอ่ะเจ้านี้ Crystal Maiden ครับโดนไล่ดู damage แล้วรู้ว่าวิ่งไม่พ้นนะ Maiden warp กลับไปเลยนะไม่งั้นโดนไล่ตบจนตายนะ Plasma Field เนี่ยจังหวะที่มันกระแทกใส่ศัตรูเนี่ยมันจะ slow นิดนึงด้วยนะซึ่งก็ ไม่ได้ slow แรงขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ดูหนืดๆหน่อยทำให้เราไล่ตีได้อีกครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยจังหวะนี้ Dragon Knight ครับได้ Soul Ring มาแล้วครับโดน Soul Ring ปั๊มไฟพ่นใส่ Razor ก็ต้องอดทนไปก่อนเอาจริง Razor เนี่ยจะเห็นว่าช่วงยืนเลนเนี่ยมันก็ไม่ได้ชนะ Dragon Knight ขนาดนั้นนะคือมันจะได้เปรียบมากจังหวะดูด damage ได้แต่ถ้าดูดไม่ได้หรือ damage หมดเมื่อไหร่ก็ก็จะสู้ยากหน่อย regen มันไม่ทันไงแต่เดี๋ยวพอช่วงกลางเกมเนี่ยเนี่ย โดนไล่ดูดแล้วเห็นปะ คือ Razor เนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ midone ได้ boots แล้วด้วย แล้วเดี๋ยวอัพ skill สามเนี่ยมันจะวิ่งเร็วกว่านี้อีก Dragon Knight เนี่ยเป็นตัวที่มันอืด มันอืดทั้งเกมแหละ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถไล่ดู damage Dragon Knight ได้แบบทั้งเกมนะ คือช่วงกลางเกมต่อให้ Dragon Knight มา join fight นะโดน Razor ไล่ดู damage เนี่ยจบเลยนะ ได้แค่แบบมังกรได้แค่พ่นไฟทีเดียวอะ damage คือแค่นั้นเลยอะ เพราะฉะนั้นต้นเกมก็อดทนไปก่อนก็ได้นะแล้วเนี่ย last creep ไปพลางๆนะครับ ออกเป็น boots วิ่งไวขึ้น Wraith Band อัพ stat ตามปกติ แล้วก็จะมี Raindrop มาเสริมด้วยครับ พอดูด damage cooldown มาปุ๊บก็ดูดไปอีกรอบหนึ่งครับ Dragon Knight วิ่งหนีออกไปให้พ้นระยะจุดนี้กด ulti ออกมาด้วยครับ Eye of the Storm นะครับมันจะมีเมฆฝนบนหัวแบบนี้นะเวลาเรากด ulti นะครับไล่เมฆฝนเนี่ยมันจะช็อตศัตรูที่อยู่รอบๆเราอะแล้วก็ลดเกราะศัตรูตรงนั้นครั้งละหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยช็อตช็อตไปเนี่ยแล้วเกราะลดครั้งละหนึ่ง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 ถ้ากับว่าถ้าโดน Razor ช็อตแบบช็อตยาวๆอ่ะเกราะจะติดลบไปพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็เป็น skill ที่เอาไว้ช่วย damage แหละก็เอาไว้ช่วยไล่ฆ่าเป้าหมายที่เราต้องการจะฆ่าหรือช่วยฟาร์มก็ได้เหมือนกันวิ่งมาฟาร์มอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้หลายสถานการณ์นะครับ Eye of the Storm นะครับส่วนใหญ่คือ cooldown มาก็กดแหละคือมันก็ ใช้ mana ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ cooldown ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นด้วยนะครับ วิ่งมาถึงโอเกอร์มาจ่ายครับช่วย stun ให้ก่อนครับจังหวะนี้ Dragon Knight warp เลยครับพอรู้ว่าวิ่งไม่พ้นนะครับโดน slow จาก Ignite ด้วยนะครับแล้ว Razor ไล่ดูด damage นะครับ warp ปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ skill ดูด damage เนี่ยอย่าลืมว่า cooldown มันลดเยอะมากเวลาเราอัพแต้ม skill หนึ่งแต้มนะครับเพราะฉะนั้นเราจะอัพ Static Link นำนะอันนี้เป็น build แบบมาตรฐานของ Razor เลยนะคืออัพสองนำนะ cooldown จะเหลือแค่ยี่สิบห้าวินะตอนที่อัพเต็มแล้ว damage จะดูดต่อวิเยอะมากยิ่งช่วงเนี้ยช่วงที่เราเพิ่งอัพเต็มเนี่ยมันดูดเยอะจนแบบ ดูดแป๊บเดียว damage หมดเลยอะเนี่ยดูดยี่สิบสองต่อวิอะ สัก สามสี่ วิอะดูดมาสักแปดสิบอะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่เหลือ damage แล้วนะจังหวะนี้ครับนี่ครับดูด damage Dragon Knight อีกรอบครับวิ่งไล่มาเปิด ulti ไล่ด้วยครับ Dragon Knight โดนไล่ออกจาก creep แบบรัวๆครับสังเกต score creep เริ่มตีตื้นขึ้นทันแล้วนะเพราะกลายเป็นว่าพอ Razor เวลเนี่ยห้าหกเจ็ดเนี่ย Dragon Knight เป็นฝ่ายที่ไม่ได้เข้าเลยนะคือเห็นหน้า Dragon Knight ปุ๊บดูดเลยเห็นหน้า Dragon Knight ปุ๊บดูดเลย คือ Razor เนี่ยมันต้องเล่นประมาณนี้แหละคือต้องเป็นฮีโร่ที่กดดันฝั่งตรงข้ามอยู่ตลอดเวลานะครับ จังหวะนี้ลีน่าครับวิ่งมาครับเอาแย่แล้ว Dragon Knight ไล่มาโดนลีน่าตัน damage เวทจาก Dragon Slave Dragon Knight ไล่ตบเปิดขวด regen อือหือ รอดมาได้เพราะขวดนะครับ bottle นะครับ กด regen แล้วก็วิ่งไปด้วยนะครับเลือดมันเด้งครับอ่าแต่มี Maiden มากด skill หนึ่งมี Raindrop block ได้ครับเอาเอาโดนไม่ได้รู้อีกก็ตายอยู่ดี <laughs> โอ้โห สุดแล้วนะเมื่อกี้นะทั้ง Raindrop block ทั้งกดขวดโอ้โห Razor เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เข้า join fight ได้ไวอยู่แล้วนะครับคือขอแค่ skill อัพมาแบบนี้ก็ join fight ได้แล้วนะไม่ต้องฟาร์มเยอะนะตัวเนี้ยเนี่ยเดินมากด skill หนึ่ง slow ลีน่าไล่ดู damage ตีเข้าไปเปิด ulti ช่วยช็อตด้วยลีน่าตายเลยนะครับ ไล่มาต่อแล้วจังหวะนี้ครับเนี่ย Crystal Maiden เดินช้าๆเนี่ยไล่มันนะเปิด skill หนึ่งช็อตไปตีหนึ่งทีตีสองทีตีสามที damage บวกแปดสิบได้ Maiden ไปด้วยจังหวะนี้เอ้าแต่โดน Tidehunter เดินมาลาเวทแบบเดียวๆตายตามไปเหมือนกัน <laughs> โอ้โหเจ็บปวดมากนะลาเวทโซโล่แบบนี้ เอาโดนแย่ง stack creep ด้วยโอ้โห stack นี้เยอะมากครับดูดิ midone นะครับหลังจากตายสองรอบติดนะครับก็มีการเดินมาฟาร์มเลนล่างเล็กน้อยครับเรื่องของ item เนี่ย Razor เป็นฮีโร่ที่แบบออกได้หลากหลายมากครับเพราะด้วยตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษมันไม่ได้ต้องการ stat เหมือนฮีโร่ที่ใช้ illusion แล้วมันก็ไม่ได้ต้องการออก damage อะไรขนาดนั้นด้วยเพราะว่ามันมี skill ดูด damage อยู่แล้วไง ส่วนใหญ่ที่ Razor ต้องการเนี่ยคือทำไงให้ให้ตายยากที่สุดมากกว่าแล้วก็ balance ในเรื่องของ stat damage ไปในตัวคือจะไปออก hard เลยมันก็ไม่ใช่อ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้า Razor ที่ตายยากๆอาจจะมีประโยชน์เพราะว่าเราจะไล่ดูด damage ได้เรื่อยๆแล้วเป็นตัวกึ่งกึ่งแทงให้ทีมอ่ะรับ damage ให้ทีมอ่ะและ ulti เราเนี่ยมันก็จะช็อตไปเรื่อยๆเหมือนกันคือเป็นตัวที่แบบชอบอยู่ใน fight แบบนานๆหน่อยแล้วแบบวิ่งไล่เขาอะวิ่งไล่ให้ฝั่งตรงข้ามเสียเสีย position อะ วิ่งเข้าไปเลยอะ Razor เป็นตัวแบบวิ่งคลุกวงในอย่างเดียวเพราะ skill แทบ skill เนี่ยสองสามสี่มันเอื้อให้แบบวิ่งเข้าเข้าใส่อยู่แล้วอ่ะเป็นฝ่ายเข้าอะไรนะ เจ้านี้เนี่ย midone ครับก็ได้เป็น power tread มาแล้วซึ่งก็ทำให้ตีเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับเนี่ยฟาร์ม creep ได้เร็วขึ้นนะครับจะออกเป็นกลองต่อนะครับซึ่งกลองเนี่ยก็ตอบโจทย์ที่พูดไปเมื่อกี้นะคือได้ stat แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็มี mana regen เล็กน้อยด้วยซึ่ง Razor เนี่ยก็ต้องใช้ mana regen เหมือนกันเพราะว่า skill มันก็ เหมือนเราจะกด skill มันถี่ๆอ่ะ ก็มีของเพิ่ม mana regen หลายอย่างนะมีทั้งขวดมีทั้ง raindrop แล้วก็เนี่ยเศษมาผสมเป็นกลองอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ก็เสียเปรียบนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่มากนะแต่ก็เรื่องของป้อมเนี่ยคือหายไปสองป้อมแล้วนะป้อมกลางป้อมบนหายไปแล้วทีม Radiant นี่คือเล่นแบบรุกมากครับวิ่งเข้ามาไล่หาเลย Anti-Mage เนี่ยก็ยังไม่พร้อม fight เลยนะอันนึงที่แบบน่าสนใจมากนะทุกคนที่ผมเห็นตอนที่หา replay Razor เนี่ย ก็คือมันเล่นคู่กับ Anti-Mage เยอะมากเลยเอาจริงคือ เกมที่เขาเล่น Razor กันไม่ได้เยอะนะแต่เกมไหนที่มี Razor เนี่ยมักจะมี Anti-Mage คู่ด้วยอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็เกมที่ชนะก็มักจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็น่าสนใจนะผมว่า Razor มันก็เป็นตัวที่ fight ได้ไวอะไรเงี้ยมันก็โซนให้ Anti-Mage ได้ แล้วก็มันก็ต้องคู่กับ support ที่ช่วยหยุดให้ได้สักนิดนึงเพราะว่าตัวมันไม่มี stun เลยนะอย่างเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ draft ทีม Dire น่าสนใจตรงที่ว่ามันมี stun แค่อันเดียวคือ stun Ogre Magi แค่นั้นเองนะไม่มี stun หมู่เลยนะ team fight ฝั่งตรงข้ามมีทั้งลีน่า Tidehunter Ravage อะไรเงี้ย คือไม่ได้เป็นเกมที่เล่นง่ายขนาดนั้นเลยนะเกมเกมนี้เล่นยากด้วยซ้ำเอาจริง เดินเดินฟาร์มฟาร์มไปกด ulti เรื่อยๆนะเนี่ยจะเห็นว่า ulti เนี่ย cooldown มาก็กด cooldown มาก็กดนะ มันอยู่ค่อนข้างนานอยู่แล้วนะอยู่ตั้งสามสิบวินะ แล้วก็วิ่งฟาร์มวิ่งฟาร์มไปตัวนี้ก็ใกล้ได้กรองมาแล้วนะครับ up หนึ่งเต็มสองเต็มเรียบร้อย skill สามเนี่ยก็เดี๋ยวค่อย up มาทีหลังนะครับ ตอนนี้เพื่อนครับก็ได้ฆ่าไป Bounty Hunter นะครับได้ฆ่าคลิงไป midone ก็เดินมาตี creep ต่อตรงนี้เปิด skill หนึ่งให้มันช็อตสองกลุ่มพร้อมกัน ตอนนี้เนี่ยก็ได้เป็นกลองมาแล้วนะ Drum of Endurance นะครับ แล้วก็ยังฟาร์ม creep เลนบนอยู่นิดหนึ่งครับ แล้วเจ้าเนี้ยอยู่ๆครับโดนคลิงโผล่มายิงแบบไวมากครับพยายามจะดูด damage ทีนี้ดูดไม่ทันครับคลิงมันยิงเร็วเกินไปครับ ตายคาที่เลยนะ เมื่อกี้คือพยายามจะดูด damage แล้ววิ่งถ่วงเวลาแล้ว แล้วถ้าตายช้ากว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยก็อาจจะรอดไปเลยเพราะว่าถ้า damage คลิงมันหมดเมื่อไหร่มันจะตีไม่เข้าเลยอาจจะสวนได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคลิงนี่โหดจัดนะเงินหนึ่งในเกมเลย กลับมาเลนกลางเปิด ulti ฟาร์มต่อนะครับ การออกไอเทมเนี่ยก็น่าสนใจมากครับ คือหลังจากกลองเนี่ย midone ครับจะขึ้นเป็น Black King Bar ต่อเลยนะ มันมีฮีโร่ไม่เยอะมากนะในเกมเนี่ยที่ออก Black King Bar ชิ้นแรกๆ แล้วมันยังมีประโยชน์อยู่อะคือส่วนใหญ่ Black King Bar เนี่ยมันจะเป็นไอเทมแบบชิ้น สอง ชิ้น สาม อาจจะออกไอเทมหลักมาชิ้นหนึ่งก่อน หรือออกของช่วยเร่งฟาร์มก่อนค่อยออก Black King Bar อะไรเงี้ยอู้จังหวะนี้ skill หนึ่งโดน สอง ตัวทำ damage เยอะมากครับลีน่าตายไปเลยครับ เมเดนครับโดนไล่ตีต่อครับนี่โดนซุดผ่าตายตามเลยครับ support สองตัวครับ Razor ครับตอนนี้เปิด skill หนึ่ง slow แล้วก็ Knight ไปหน่อย skill หนึ่ง Razor นี่แรงมากนะเห็นปะแล้ว damage มันตามระยะทางคือยิ่งไกลจากเราอ่ะยิ่งสุดขอบอ่ะยิ่งแรงนะแล้วถ้าแบบ damage max มันคือสามร้อยแบบสามร้อยเจ็ดสิบเลยนะ skill นี้ไม่ธรรมดานะไอ้ Plasma Field เนี่ย cooldown ไวด้วยนะ ก็เป็นหนึ่งใน skill ที่ทำให้ Razor สู้ต้นเกมเก่งคือมันมีแบบ damage เวทที่แรง โดยแบบกดคลิกเดียวอ่ะ เนี่ยได้ฟาร์มง่ายด้วยนะ คือ Razor เนี่ยมันมันครบเครื่องตรงที่ว่า skill ฟาร์มมันก็มี แล้วก็ skill สามตัวนี้อัพมาแล้ว skill สาม Storm Surge เนี่ยก็ทำให้วิ่งไวขึ้นนะ เป็น skill ที่ผมคิดว่าคำอธิบายสั้นที่สุดในเกมนี้ครับ ก็คือวิ่งเร็วขึ้น จบนะ <laughs> บ้าบอมาก skill เนี้ยมันเคยซับซ้อนกว่านี้นะแต่แต่ตอนนี้มันแค่นี้จริงๆนะ ก็คือมันทำให้ Razor ดูวิ่งไวมากเวลาอัพเต็มเพราะมันบวก speed ให้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แบบ passive ซึ่งซึ่งเยอะเลย Razor เนี่ยก็เลย หนึ่ง ไม่ต้องออกของเร่งฟาร์ม สอง ไม่ต้องออกของบวก damage เอ่อของบวกวิ่งไวก็ไม่ต้องออกก็ได้เพราะมี skill วิ่งไวถูกปะแล้วมันเหลืออะไรถูกปะ <laughs> ก็เนี่ยมันถึงออก Black King Bar ได้ชิ้นแรกนะซึ่งเป็นความเจ๋งมากมัน fight ได้เร็วมากนะเนี่ยตอนเนี้ย midone ครับจะขึ้น Black King Bar เลยนะแล้วพอได้ Black King Bar เมื่อไหร่เนี่ยคือ เทพทันทีนะครับ เนื่องจากทีม Radiant เนี่ยมีฮีโร่ที่ damage เวทเยอะมากๆนะหลายตัวด้วยนะ stun เต็มทีมไปหมดนะ Black King Bar เนี่ยก็ยิ่งสำคัญกว่าเดิมอีกคือจริงๆ Black King Bar เป็นไอเทมที่ดีมากอยู่แล้ว แต่เกมนี้ก็คือยิ่งต้องออกอ่ะ midone ครับเร่งฟาร์มแบบชัดเจนแล้วก็เลี่ยง fight เลยนะ จนกว่าจะได้ Black King Bar มาครับจากนี้ทีม Radiant บุกมาเลนกลางหนักมากก็ปล่อยเพื่อนตายไปคนหนึ่งเลยครับมาแยกดันข้างล่างแป๊บหนึ่งครับกด skill หนึ่งเคลียร์ creep ยืนยิงป้อมรัวๆแล้วพอทีม Radiant เริ่มอยู่นานน่ะเจ้านี้มีการจะ warp ไปซ้อนเพื่อนเลยครับ warp เตรียมตัวลงมาซุดนี่ผ่าแหลกอยู่ดีโดน blink Ravage แล้ว midone warp ลงมาโดนปลาย Ravage พอดีเพื่อนตายสองคนวิ่งออกเลยนะ Razor บอก bye นะ warp ลงมาวิ่งกลับเข้าบ้านเลย พอทีม Radiant เริ่มถอยไปเนี่ย ก็รีบเร่งฟาร์มต่ออีกนะครับเนี่ยเดินมาฟาร์ม creep ป่าด้านบนกด skill หนึ่งโดนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะครับ คลิงครับเริ่มโผล่มาดัน creep แล้ว นี่ครับ skill หนึ่งเคลียร์ไปครับ อีกนิดเดียวนะจะได้ Black King Bar แล้วนะเป็นเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะตอนนี้ <laughs> หลังจากถ่วงเวลาแยกฟาร์มสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ครับ midone Razor เนี่ยก็ได้ Black King Bar มาแล้วครับ แล้วเป็นเวลาเดียวกับที่ Anti-Mage ครับโดน gank ตายพอดีเลยฮะ แต่นอกจาก Black King Bar ของ Razor แล้วเนี่ยซุดซุด support เกมนี้ครับเพิ่งได้คาถาฟ้าแบบพอดีกันเลยครับ อันนี้เป็น สอง item timing ใหญ่ที่ใหญ่มากของทีม Dire ครับ และนี่ครับดูจังหวะนี้ครับเนี่ย midone ไม่ใช่ midone ไอซุดครับ Nimbus เปิดมาตรงนี้ Razor ครับวิ่งมาเลยครับ skill หนึ่ง slow แล้วไถด้วยไอดูด damage ครับ แล้วดูครับวิ่งทันแบบสบายๆครับมี skill สามครับ แล้วก็ Knight ตายไปเลยครับ เนี่ยมันวิ่งไล่โหดมากแล้วมันช็อตด้วย ulti ดูด damage มา ร้อยห้าสิบ เห็นปะจังหวะนี้ Crystal Maiden ลีน่า support ที่บอบบางตายคู่เลยนะ Tidehunter เนี่ยไม่มี Ravage นะกดค่า ultimate ไปนะ คือไม่มี ultimate ก็ fight ได้แบบชิวๆเห็นปะเพราะว่าเขาเห็นว่า Ravage ไปแล้วไง แล้วไอ Razor ที่ติด Black King Bar อยู่คือตอนนี้คือเป็น god อ่ะ คือเลือดพันเก้าด้วยอ่ะ คือต่อให้คลิงยืนยิงอ่ะ ก็อาจจะไม่ตายไวเหมือนข้างบนแล้วนะเนี่ยเนี่ยโดนจริงครับ คลิงยืนยิงครับเนี่ยเนี่ยก็วิ่งรอดมาได้เห็นปะโดนลดเกาะเยอะนะเมื่อกี้คลิงพยายามจะยิงต่อครับ midone ครับวิ่งหมุนไปหมุนมาดูด damage ไปพังๆตายหมดครับ คลิงก็เสีย Aegis ครับโดน Bounty ยืนสับสับสับระหว่างพยายามจะยิง Razor ครับคลิงเกิดมาใหม่โดนซุดผ่า damage เวทเน้นๆไม่ต้องหายตัวครับโดน track ด้วยครับ Razor ยิงด้วย damage บวกร้อยกว่า double kill นะครับ อย่างหล่อแล้วช็อตนี้ใช้ move speed ให้เป็นประโยชน์นะวิ่งวนไปวนมาวิ่งเร็วจัดๆเลยตัวเนี้ย ผ่านมาฟิลไล่ถูลีน่าต่ออีกดู damage Maiden มาด้วยครับลีน่าพยายามยิงสวนเนี่ยล็อกหลบ stun แล้ว ดู damage แล้วตี Maiden ไปพังๆตายอีกครับ ไม่โคตรโหดมาก คือ Static Link เนี่ยมันจะมีมันจะมีกิมมิกเล็กน้อยคือเวลาดูด damage ตัวไหนอะ ตัวเราอะจะโจมตีตัวนั้นไปด้วยนะโดยที่เราไม่ต้องหยุดเดินก็ได้นึกภาพเหมือนเวลา Windranger กด ulti อะ เมื่อกี้ Maiden ครับก็โดนดูด damage ไปด้วยแล้วโดนตีไปด้วยตีไปด้วยตีไปด้วยวิ่งวนไปวนมาตีไปด้วยจนตายไปเลยอะไรเงี้ย โอ้โหเนี่ยครับแค่ fight เดียวแบบแป๊บเดียวนะ การเงินแบบ ทิ้งผาพังทลายเลยนะโอ้โห เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยทีม Dire ครับดูได้เปรียบเรื่องของฮีโร่ไปทันทีเลยนะ เพราะว่า Razor ได้ Black King Bar ปุ๊บไม่ไม่โดนเวทเท่าไหร่ละ และ Anti-Mage เนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่ชนะทางพวก damage เวทอยู่แล้วนะ มันจะตายก็ต่อเมื่อมันโดน stun รัวๆแล้วคลิงยืนยิงแค่นั้นแหละ แต่คลิงโดนเปิดก่อนด้วย Nimbus จังหวะนี้ตายไปเหมือนกันครับ Razor เดินมาโดน Ravage แต่ว่าตัว damage ทีม Radiant ตายไปแล้วครับ Razor เปิด skill หนึ่ง slow สี่ตัว Black King Bar ulti ไล่ถูช็อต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  Static Link ดูตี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  Tidehunter ตายแล้ว ยิงลีน่าต่อแล้วปล่อยให้ Bounty เก็บเดินมาตี Maiden หนึ่งทีเก็บหมดนะ Hyperstone Plate Mail นะวิ่งไวแล้วครับ แล้วก็ถึกแล้วด้วยครับ มี armor บวกมาสิบนี่คลิงยิงไม่เข้าแล้วฮะ โอ้โหแบบดุเดือดมากครับแค่ยี่สิบสามนาทีครับตอนนี้นำไป หมื่นสองพัน เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็นเหตุผลที่บอกว่า replay นี้เนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาตรฐานลากอยขนาดนั้นนะแต่เนี่ยครับมันเห็นจุดเด่น Razor ชัดมากครับคือขอแค่ Black King Bar เนี่ย แล้วมีกรองอีกอันหนึ่งอะเกมนี้แล้วด้วย skill มันอะแค่ skill มันอะมันก็ดูด damage ulti แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วย skill สามแล้วก็ไถไปอะมันมันเล่นง่ายนะตัวเนี้ยมันไม่ได้เล่นยากนะคือ skill แต่ละ skill มันกดง่ายมากเลยนะ skill หนึ่งก็กดคลิกเดียวปล่อยออกมา ulti ก็กดคลิกเดียวก็ได้เมฆขึ้นมาแล้วแล้ว Static Link ก็แค่ดูดไปแล้วก็เดินไล่ไปแค่นั้นเองไม่ต้องกดตีด้วยซ้ำคือ Static Link มันตีอัตโนมัติไงก็คือวิ่งไล่ให้ทันน่ะ ช็อตนี้เนี่ย Anti-Mage ครับโดนเก็บไปอีกรอบหนึ่งครับทีม Radiant แบบไม่ยอมแพ้นะมีความยื้อเล็กน้อยแต่ด้วยการออก item ของ midone เนี่ยตอนนี้คือเป็น god แล้วนะ Black King Bar คู่กับ Assault Cuirass เป็น combo ที่โหดร้ายมากเพราะว่ามันจะได้ทั้งเกราะที่ตีกายภาพไม่เข้าแล้วพอกด Black King Bar เนี่ยก็ได้ต้านเวทโดยเวทไม่เข้าด้วย item เนี่ยจะเห็นว่าไม่ต้องออกของ damage เลยเห็นปะ ไม่มีของบวก damage เลยของบวก agi ยังแทบไม่มีอ่ะคือ Razor เนี่ยมันขอแค่นี้จริงๆอ่ะที่บอกว่าออก item ให้มันตายยากๆก็พอแล้วก็อาศัย damage จากช็อตของ ulti แล้วก็ skill สองดูด damage เป็นเหมือนตัว damage รองอ่ะแล้วก็ให้เพื่อนช่วยทำ damage หลักไปเกมนี้มีซุดด้วยมี Bounty ด้วยคือเอาจริงเอาจริง draft เขาอ่ะมันดูแปลกๆแต่มันก็ประกอบกันดีนะ คือถ้าจริงๆ draft เขาไม่มี skill หยุดเลยนะถ้ามีถ้าทีม Radiant มีฮีโร่ที่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้อย่างเช่น Ember อะไรเงี้ยอาจจะแพ้ก็ได้นะแต่มันไม่มีไงเนี่ยครับคลิงครับโดนดูด damage ไล่ตบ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 แล้วคลิงเนี่ยก็วิ่งไวนะแต่ Razor วิ่งทันครับคลิงตายนะครับ โดนลาเวทอัดจังหน้าครับแล้ว Dragon Knight ตีรัวๆแต่เกาะเยอะมากยืนแทงแบบอุ้ยแทงตายพอดีเป๊ะ Bounty เล่นสบายเลยครับอัด Maiden ตาย Tidehunter ตาย Bounty Black King Bar ไล่อัดลีน่าต่อลีน่าพายุตัวเองถ่วงเวลามีซุดยืนผ่าเปี้ยงเข้าไปลีน่าแตกอีกครับเวลามีตัวยืนหน้าอย่าง Razor เนี่ยตัวแนวหลังเล่นสบายนะครับแล้วก็ไนท์ครับโหดอยู่ว่าตรงนี้ครับแล้วก็ไนท์โหดอยู่ครับตีตายไปตัวก็มาใจครับ Bounty ยืนดูว่าว่าจะลงไป ไปยัดต่อดีเปล่า แต่ก็เหมือนจะเกรงใจแล้วก็ไนท์นิดหนึ่งครับแล้วก็ไนท์ก็โหดเหมือนกันนะ ออกของคล้ายๆ Razor เลยเห็นปะแต่แล้วก็ไนท์แบบถ้าเทียบกันนะ น่าจะอึดกว่าแต่ทำ damage ได้น้อยกว่า Razor นะ อย่าลืมว่าส่วนหนึ่งที่ทีม Dire เงินนำไวมากเพราะเขามี Bounty Hunter ด้วยนะมี track ช่วยได้เงินไงโจนี้เนี่ยตอนที่ทีม Dire จะไปเอา Roshan กันครับก็มาจ่ายโดนฆ่าไปก่อน Razor เพิ่งเกิดนะแล้วก็จะว้ามาเติมเพื่อนที่ outpost เลยนะครับ คือผมอยากแนะนำแบบคนที่อยากเล่นแบบเลนกลางอยากอยากเหมือนกับฝึกเป็น mid player อะไรเงี้ยอยากให้ จับฮีโร่แนวนี้กันเยอะๆนะคือช่วงนี้เนี่ยผมก็เล่น rank เยอะนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าที่ใช้ข้อนี้นึงเพราะว่าเผลอไปกด calibrate rank ตอนระหว่างไลฟ์ก็เลยเออโอเคเล่นสิบเกมก็ได้วะจะได้รู้ว่า rank ตัวเองเท่าไหร่อยากได้ตัวเลขเงี้ย แล้วผมเจอคนเล่นกลางที่เลือกเล่นฮีโร่ที่มันแบบ ใช้ skill play หวือหวาแล้วเล่นไม่ได้อะเยอะมากอะ โจนี้ครับเนี่ย Dragon Knight ต้อง Black King Bar หนีเลยนะเพราะเดินธรรมดาเดินไม่พ้นอะคือ Razor มันวิ่งไวเกินไปอะ กลับมาที่ประเด็นเมื่อกี้คือฮีโร่ mid style แบบอะไรอะ Shadow Fiend Invoker แบบ Queen of Pain อะไรพวกนั้นอะ คือมันมันหวือหวานะ แต่ว่าถ้าคนเล่นไม่ช่ำอะมันโอ้โหมันมันห่วยอะแต่อย่างฮีโร่ mid แนวเนี้ยแบบ Razor อย่างเงี้ย Dragon Knight อย่างเงี้ยเอ้ยผมบอกเลยมัน คือเล่นไม่ต้องเก่งมากแต่มีประโยชน์โคตรๆอะคือขอแค่แบบออกของบิวอื่นๆหน่อย คือทำให้แนวหลัง support เล่นง่ายมากผมบอกเลย offlane ก็เล่นง่าย carry ก็เล่นง่าย เวลามีตัว mid ที่มันยืนแบบยืนแน่นๆน่ะ เจ้านี้ครับเนี่ย Dragon Knight มาเปิดปุ๊บ Razor Black King Bar ไถลีน่าแตกหนึ่งครับ Dragon Knight โดนยืนตีรัวๆดูด damage ยับยับไม่ต้องไปไหนเลยตายคาที่แล้วเนี่ยดูดูความพระเจ้าของ Razor จอนี้ดิ ยืนกลางไฟแล้วตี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 ทุกคนจบจบเลยนะ นั่นแหละกดทุก skill นะง่ายไหม ง่ายมากนะ <laughs> แล้ว item แบบเนี้ย item แบบเนี้ยคือต้องบอกว่า Razor เป็นตัวหนึ่งที่ออก item ได้ยืดหยุ่นนะคือมันออกได้แทบแทบเกือบทุกอย่างอะออกแบบถ้าอยากวิ่งเร็วขึ้นไปออกซังซังยาฉะก็ได้อะไรเงี้ย Manta ก็ยังได้เลย แต่ว่า build นี้เนี่ยก็มาตรฐานอยู่นะ กลอง Black King Bar แล้วก็เอซาคูระเนี่ยผมว่ามาตรฐานนะคือมันได้แทบทุกเกมอ่ะมันครอบคลุมมากเลยนะไอ้สามชิ้นเนี่ย ยังไม่หมดนะอภิมหาความถึกยังไม่หมดนะ นี่ฮะ มีไอ้ขวานรีเวอร์อันนี้มาครับบวกยี่สิบห้า strength ครับตอนนี้เลือด สองพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วยังไม่พอมี talent บวกแปด armor อีกครับคือตอนนี้เกราะเกือบสี่สิบเลือด สองพันเจ็ดร้อย อึดโคตรๆนะแล้วโอ้โห Satanic มาทั้งอันเลยครับดูดเลือดแล้วเพิ่ม status resistance ด้วยนะ ฮีโร่บ้าบออะไรออกแต่ของถึกแบบนี้ได้อะถ้า Dragon Knight ออกของแบบนี้นี่มันจะไม่มีประโยชน์เลยเลยนะ Dragon Knight ต้องไปออกของ damage ด้วยนะ <laughs> ถ้า Dragon Knight ออกของแบบนี้จะตีเบาหวิวเลยนะในใน teamfight อะคือทำได้แค่ stun เดียวๆอะ แต่ Razor ครับสามารถทำได้ครับเพราะเราแค่ยืนค้ำให้เพื่อนก็พอนะคือเอาจริงส่วนหนึ่งเพราะว่า draft เขา damage เยอะด้วยนะอันนี้อันนี้เป็นที่ draft ด้วยนะคือถ้า draft damage น้อยออกของแบบนี้ก็อาจจะ damage ไม่พอเหมือนกันนะ แต่อย่างนี้ครับมีมี item เซตนี้เนี่ยคือยังไงก็ไม่ตายอ่ะคือตอนนี้คือเป็น god แล้วอ่ะ ฮีโร่อะไรครับยืนเลนก็ดี แถมแบบ snowball เกมได้อีกหมายถึงแบบเวลามีของก็ก็ฆ่าไม่ลงอ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอวย Razor นะครับ <laughs> อวย Razor หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นี่ครับเดินมาเปิด vision ให้เพื่อนครับ skill หนึ่งเปิด vision ได้นะเนี่ยกด skill หนึ่งแบบเมื่อกี้เพื่อดูบน high ground ว่ามีอะไรหรือเปล่านะ ทีม Radiant มารออยู่เต็มเลยนะครับแถวๆนี้นะครับแต่ Bounty ครับเริ่มวิ่งเคลียร์ลีน่าโยนตามมาแล้ว Nimbus ลงตรงนี้ครับ Anti-Mage บินเข้ามาครับ Anti-Mage ก็รวยครับช็อตนี้ครับ ทีม Radiant นี่เงินตามเยอะมากครับบอกเลยว่าสู้ยากมากครับด้วยฮีโร่เขาเนี่ยไม่ค่อยเอื้อด้วยตัว damage มีแค่คลิงตัวเดียว เล่นยากอยู่นะครับ ทีมไดยังใจเย็นอยู่นะยังยังไม่แบบโถมขึ้นบ้านไปครับแต่ทีมเรเดียไม่รู้คิดอะไรไล่มาแล้วเอ้า Anti-Mage ครับ เก็บคลิงได้ครับข้างบนนะมีซุดช่วยนะซุด Nimbus กับ ulti ครับช่วยเปิด vision ให้เพื่อนได้ตลอดครับ พอคลิงตายครับนี่ครับไล่สวนกลับไปเลยครับ Bounty Hunter ครับกับ Anti-Mage ครับไล่เข้าไปข้างบนนี้เลยครับ Tidehunter โดนไล่มา Razor เขาวิ่งอ้อมมาข้างหลังช็อตนี้ครับ Dragon Knight ครับ stun Bounty Hunter ครับแล้ว blink หลบออกไป Maiden ครับ มายืน ulti แต่ Razor ไม่สน Black King Bar ดูด damage Dragon Knight ไล่ตบลีน่าที่ติด track อยู่ตายครับคลิงชิงจะไปสู้อะไร Anti-Mage จังหวะนี้แหละโดนออก stun ด้วยแตกไปอีกตัว Dragon Knight โดน Razor ยิงรัวๆช็อตช็อตช็อตเรียบร้อย Anti-Mage ultra kill นะครับ โอ้โหปลดแอกช่วงต้นเกมเรียบร้อยครับล้างแค้นหมดนะฮะ และเกมนี้เนี่ย ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะคลิงตายเก้าสิบวิยังไงก็จบนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สั้นนะเป็นเกมที่สั้นมากกว่าทุกเกมของช่องเราในช่วงนี้นะครับแต่ก็ถือว่าทำให้แฟนคลับ Razor แล้วกันนะครับจะได้แบบฟินๆกันไปนะครับเห็นฟอร์ม Razor แบบเทพๆนะครับจน Anti-Mage ที่หลบฟาร์มมานานตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็โอเคเกิดมาช่วยแบกได้นะครับแล้วทีม Radiant มันเป็น support นุ่มนิ่มสองตัว พี่น้องไฟน้ำแข็งเนี่ยสู้ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> เกมเกม late นิดหนึ่งสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็จบไปแต่การชนีนะครับ Razor นะครับโดย OG.Midone นะ ก็สำหรับใครที่ไม่จุใจหรือยังนอนไม่หลับเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้หา replay แบบหนึ่งชั่วโมงมาถัวๆกันให้มันเจ้าๆกันไปให้นะฮะ แต่อยากให้ <laughs> อยากให้เห็นว่าเกมนี้เนี่ย Razor ทำ damage เยอะมากนะ damage ใส่ฮีโร่เนี่ยสองหมื่นห้าพันนะใกล้เคียงกับซุดเลยนะคือโอเคซุดมันเยอะที่สุดอยู่แล้วแต่ Anti-Mage เนี่ยทำ damage แค่หมื่นหนึ่งเองนะคือ Anti-Mage เนี่ยเพิ่งมาเทพแค่ช็อต fight สุดท้าย เกือบเกือบท้ายๆแล้วอะแต่คนที่แบกมาทั้งเกมเนี่ยคือ อีกสี่คนที่เหลือนะเกมเนี่ยเนี่ย Razor หูเกมนี้แบบอย่างสุดอะ damage เยอะมากนะทั้งทั้งที่ออกแต่ของแท้งอะ <laughs> โอ้โหฮีโร่อะไรจะขนาดนั้นนะก็เอาไปลองเล่นกันได้นะตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งในตัวที่ผมแนะนำนะ อยู่ในถ้าถ้าจะมีแบบ recommend list เนี่ยก็อยู่ในนั้นเลย recommend สำหรับมือใหม่แล้วก็มือกลางๆที่อยากจะฝึกหรืออยากจะไต่ rank ทุกคนนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนเลยนะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการสนับสนุนนะทุกไลค์ทุก subscribe ทั้งช่องนี้แล้วก็ช่อง Lakoi Play ด้วยนะแล้วก็ทุกๆ member เหมือนกันนะคือเป็นกำลังใจได้สุดๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าแบบ ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยลาก่อยก็ขอลาไปก่อนนะมีอะไรอย่าลืมนะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ บางทีตอบไม่ครบทุกอันแต่ก็อ่านหมดนะก็จะรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยคนแบบ ท่านผู้ชมอยากได้ฮีโร่ตัวไหนหรืออยากดูอะไรอะไรเงี้ยนะก็จะรู้ๆอยู่นะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ